โอ้ มันมา จับปลามือเดียวอย่าจับปลาสองมือ
ผู้สาวเลี้ยงงัวเอิ้น
โอ้ มียัง งัวออกคอกสิ พลาญชัย นี่มันเหนื่อยนี่นั่นน่ะมันเหนื่อยนี่ เธอไม่ดูหรือไงนี่
ทำไงทำไงทำให้ดูก่อน
มันหยุด
เขื่อนจะพังแล้วทำแล้วลูกแตกแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้สิพาพี่พาน้องครับมาลงหนองปลาเด้อ ครับผมถือละทางหน้า เอ่อพระเอกหนึ่งพระลานชัยครับผม <coughs> นี่พี่มีน้อง โอ้นะครับ สิพาพี่น้องมาสูบปลา ทาง สุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ดครับ เอาละตอนนี้ เดี๋ยวสิ มาต่อเครื่องสูบน้ำ เดี๋ยวสิพาเบิ่งน้องพี่น้องครับผม เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาวิ่งมา เออเห็นปลาขอใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เอาละเอาละปลาขวยหนูตัวนี้ ปืดหนูมันอยู่นี่ใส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 ่ โอ้ยโอ้ย เอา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  เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ปลาคอใหญ่อีหลีพี่น้องงูหมอเลิศงูหมอเลิศบ่ โอ้โอ้โอ้ ของแท้ครับผม ของแท้ครับของแท้ครับ อ่าพี่น้องชมผลงานครับผม โอ้ ปลาล้านไส้เฮาหมานแล้วเฮา พุ่นแล้วพุ่นแล้วบ่ธรรมดาแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอเคไป แหกมันนะครับ
ใหญ่แห้ง
พืดเอาเลยครับเอาถังเขาขึ้นหน่อยแต่
เองเด้อ
ตัวใหญ่น่ะเดี๋ยวผมไปเอา พี่น้องครับได้เวลาแล้วครับ สิพาพี่น้องลงหนองครับมาเลยครับผม นี่ยังติดหนา ฮะ ยาบ่ โอ้ย ติดทางนี้ทางนั้นทางนั้น ทางนั้นน่ะ เขาออกให้อยู่บ่ เดี๋ยวนี่ทางนี้ ออกมาครับ
โอ้พี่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 
เออเออเออ
เอาคนใดใหญ่กว่ากัน
มาเอามาถ่ายถ่ายเฮ็ดต้องคอยนี่
แล้วไปเอา
เฮ็ดต้องคอย
ไปเอา
จับปลามือเดียวอย่าจับปลาสองมือ จับโชว์แบบนี้นี่โชว์แล้ว เอา มาเบิ่งวิธีการจับเอียนของแท้พี่น้อง มันจะได้อยู่บ่นี่ เอาดี
เอาเอาเจ้าเอา
อ๋อเบิ่งเบิ่ง
เอา พอ
วิธีจับนี่
จำมันมาได้จักสิบวิเด้อ
ต้องจับเบาๆอย่าจับแรง
เออเอา
เออถ้าจับแรงเนี่ยมัน มันไม่อยู่
รวยลาย มันรวยลาย
มันรวยลาย มันตื่นแล้วก็มันตกใจ
มันเสด็จ
เออ เห็นไหมเบาๆ
สิบวิสิบวิ
เดี๋ยว นี่ นี่เห็นไหมนี่อยู่ไหมนี่
สิบวิ
แล้วก็อย่างนี้นี่ นี่จับอย่างนี้นี่ เออมันรวยลายใช่ไหมเราก็รัดหน้ามัน
เอาล็อกสิล็อกสิ
ล็อกใช่ไหม
เออ
เออเดี๋ยวล็อก
เออเอา
ล็อกไหมนี่
โอ
ปล่อยมืออ้อกก็เป็น
โอ้ควาย เจ้ย
เอาอีกสักตัวไหม
เอาสิ
เอาอีกไหม อ่าเดี๋ยวจะแทงให้ดู ถ้าแทงแล้วนะ ถ้ามัน
เดี๋ยว
โดนตัวปลาไหล มันจะกุดกัด
อะไรคือกัด
มันจะกุดกุด
อะไร
รู้จักไหมกุดกุดนะ
โอ้
มันก็กุดกุดไงมันกุดกุดนะ
อะไร
เธอไม่เข้าใจเหรอภาษา มันกุดกุดคือมันรวยลายไม่ได้ เข้าใจหรือยัง หนึ่งพลาญชัย ตอนนี้เรากำลังจะปานนี่
อะไร
ปานคันแทนี่
อะไร
เอาก็ปานคันแทไงเอานั้นมาหน่อย
เขาปาดเหรอ
จะเอาน้ำออกนี่เอาคุนะ
เขาปาดย้อน นั่นเล่นที่หัวเลยเน่า
เออรู้จักไหมเนี่ย
เออ
คุณก็ต้องบอกว่า
ปาดมันนั่งอยู่ติ
โอ้ไปเลยลูกพี่ โอ้ พี่น้องครับ ผมเก่งมั้ครับ
เอาเอาเอาดูว่าเอา
ผมเก่งมั้ครับ สุดยอดมั้ครับ
ทำปลาควายไงดูบัน
มา เอออย่ามาเนี้ยเออรู้จักหาเองหน่อยอย่าญาติ
ต้องปลาคอยไง มันโดดมาเอง
เออ มันจะมาญาติหมูทำไมล่ะ เราว่ามันไอ้นี่แล้วนะ
มันยังไงมันเงาเหรอ
เราว่ามันเงาแล้วนะ
เงาสิ
เออเราหาไปโคเลโคเลแล้วมันเงานะ อืม เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเองถ้ามันเงาน่ะ
ทั้งเส้นแตก
พลาญชัย
อะไร
มันเหนื่อย
อะไร
นี่มันเหนื่อยนี่นั่นน่ะมันเหนื่อยนี่ เธอไม่ดูหรือไงนี่
ทำไงทำไงทำให้ดูก่อน
มันโยด
เขื่อนจะพังแล้วทำแล้วลูกแตกแล้วแตก
มันโยดนี่เห็นไหมนี่มันโยดนี่
โอ้
โอ้ย
วันนี้เดี๋ยวปล่อยน้ำจะหน้าก่อนแล้วโอ้
โอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยน้ำท่วมแล้วบัน
โอ้โอ้ ไม่ได้ละพลาญชัย
อะไร
เอาได้อีกตัวแล้วเหรอเอาใส่ตรงนี้ก่อน
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ เห็นอยู่ตรงนั้นน่ะ
หูดหูดหน่อยหูด
หมด
เออ
เห็นอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหน
เห็น นั่นไงโคโลอยู่นั่น
ตาไม่หมื่นเนาะ
ไม่ใช่โคโลอยู่ไปเอา
เออ ไม่เอา
เอามาเร็วๆเดี๋ยวมันจะ จุยรวยลงก่อนนะนะ
อะไรจ่วยรวย
จุยรวยลงน้ำนี่มันจะไม่ได้
นี่ไง
มา
เออ เจ๊แดงกันนี่
ไม่ค่ำ
ไม่ข้ามยัง
ไม่ค่ำเขาสิเผาปลาเด้ เออเดี๋ยวเจ้าอยู่ซื้อรถเดี๋ยวเขาจะบอกวิธี
หายใจได้วะนี่
ได้
อืม
บคน
ย่างหมูหันบ่
เออบอย่างปลาคอไหม บ่จักปลาคอบ่ปลาใส่พี่น้องเจียทานใส่
เกียทาน
เอากินเขา
ไม่ก็ปลาบ่สมดุลกันเลย
กินเขาได้ปลาได้ดวงน้ำกันเด้อพี่น้องครับผม พี่น้องคอยมามา กินปลากัน ปลาคอใหญ่พี่น้อง เออ โอ้ ไหน พี่ ใหญ่กูแขนปุ่นดิ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย เทียบอันที่ที่ใส่เราเฮ็ดให้โอ้คักหลาย อ่ะ โหเกลือก่อน วิธีห้อยเกลือได้พี่น้องเด้อ วิธี วิธีโรยเกลือแบบนี้นะครับ แบบนี้เชฟ เชฟเขาทำแบบนี้ นี่ แล้วก็พริก นี่ เอ้ยมันนี่หลักสูตรของมันตัวพี่น้อง แบบนี้ครับนี่ เออ อันนี้ขอน้อยแต่พี่น้องครับอันนี้เขาเรียกว่าขอน้อย ถ้าเล็กกว่านี้เขาเรียกขอกั้ง นะ อันนั้นนะขอใหญ่นะอันนั้นขอใหญ่ อันนี้ล่ะ โอ้ยทำ <laughs> มามาพลาญชัย เจ้าที่ให้คอยทายผู้เดียวนี่บ่ อ่ะพี่น้องครับผมตามมาครับผมมาละทีนี้ เออแบบนี้ครับนี่
ไปไง
ตาย
ไปไงผู้สาวเลี้ยงงัวเอิ้น ผู้สาวผู้สาวเลี้ยงงัวเอิ้น
โอ้ มียัง งัวออกคอกตี เขาเจ้างัวเสียงัวเสียพี่น้องงัวเขาเจ้าเสีย อ่ะพี่น้องครับผมนี่เด้อประมาณนี้ครับ อ่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่ จะเอาตัวไหนจับจองได้เลยนะครับ
อ่ะ
เอา
เอาเลยดิ
หิวเลยได้บาทนี่ได้เวลาแล้วเฮ้า
เอาเลยดิเอาเลยดิ
ฮะ
ปลาช่อนลมควัน
เอาดับแล้วกันเจ้าจะทิปหน่อยทิปไง
นิดหน่อยก็ได้
อิ่มอยู่ดิ เอาเอาอิ่มก็อิ่มนี่เขาบ่ เอ่ออิ่มเนาะ
เอามาหมู
อันเขามี น้ำจิ้มหมูอยู่ใส่ป่าเดี๋ยวนี้โอ้ยเนาะเอานี่ อ่าน้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้มครับเห็ดมาแต่บ้านเนาะ
ผู้ใดเห็ด
ก็ค่อยนี่ตื่นเฮ็ดแต่เช้าตื่นเฮ็ดแต่เช้า
เต้เต้ คอยว่าอยู
เขาคอยกะห่นึ่ง เมื่อคืนนี่ไปเขาเว้นมาเนี่ยเจ้าคือบ้าน
คอยว่าอยู่ คอยว่าอยู่หวดข่อยคือไหม
เอาไอ้บอแมนหวดเก่าตัวนั้นนะ
มันน้ำจิ้มเจียวอย่างซีฟู้ดบ่เลยนี่
อันโอ้ซีฟู้ด ซีฟู้ด
มันบ่แม่นมันบ่ได้เข้ากัน
อันนี้คือเนี่ย อันนี้ผัก
โอ้กินตัวบัดนี้
ผักกระเดาผักกระโดนและผักอีเฮนเนี่ยครบหมดเลย
กินข้าวปลาพี่น้องเอ้ย เอาดิข่อยอ่ะ
เอาเลยสิ
ไม่
อ้าวพอถากันแน่กินคนละติบ
มาถ่าดิ รถ รถจะออกแล้วไหม
โควิดนี้เราต้องกินคนละติบพี่น้องเอ้ยปลาคอใหญ่ครับ เอา เปียงคือกินตัวหน่อยแค่เดียวนี่
ทำยังไงดูแม่หน่อย
หา เมื่อยพอแห้งหรือกินตัวใหญ่พี่เปียง เอาซูมซูมโอ้ยอ่อนซ้อนเด้
โอ้ดูหน่อยเนื้อหวานดีแล้วว้าว
ไผเป็นเอาเจ้าเดี๋ยวนี้
ไอ้พ่อลุง
โอ้เบาไปตัวจีบตัวแดน เอากินผักน้ำ เออพี่น้องครับป้าด เอาละ บ้านโบสุกอยู่เด้อพี่น้อง
อ่ะ อ่ะพี่น้องเพิ่น ให้หอมกันพี่น้อง
อื มขอหยัดเด้อพี่น้อง
นี่เขาเด้อบัด
จะตั้มกัน
เอา เอาให้นี่เพียงละเฮา
ลุงป่าหน้าอาเพิ่นก็ จะอยากน้ำเฮาเนาะ
กินคนละผ้า
เป็นคนละภาคดิอืมเอาครับพี่น้อง คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่ หลายๆคนเนี่ยหา บรรยากาศแบบนี้บ่ได้แล้ว
ฟิวแบบนี้ไม่ได้บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้
หายากครับขอบคุณ
บางเทื่อมีเงินก็ซื้อบรรยากาศแบบนี้บ่ได้
แมนเฮาต้องขอบคุณอีพอ
นะ ครับ
อีพอเฮาเจ้าของหนองนี่
ครับผม
เออน่าจะเอามันบ่นี่
งามครับ
โอเคโอเคหน้าหนึ่งพระล้านใช่พี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสก็สิพาไปหน้าดิวสุทธินั่นคือกัน
ครับ
บรรยากาศจังซี่ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ติดตามได้เด้อคลิปนี้ ช่อง หนึ่งพลาญชัย
ครับช่อง
ดิวสุทธินันท์แฟนเพจทีมงาน
ขวัญใจง่วแม่สาว
ขวัญใจงัวแม่สาวพี่น้องกดเข้าไปนะบอกว่าจะเป็น Facebook ของ
หนึ่งพระลานชัย
หนึ่งพลาญชัยซื้อ Facebook มันบ่
ครับ ครับผม
ครับดิวสุทธินันท์ฮักดีเรคคอร์ดนะครับ
อีกผู้หนึ่ง
อีกผู้หนึ่ง นิวมุกดานะครับเข้าไปติดตามได้พี่น้อง
อีกผู้หนึ่ง
อีกผู้หนึ่ง โอ๊ต
พงพัฒน์
พงพัฒน์อ่าโอเค
อีกผู้หนึ่ง
อีกผู้หนึ่ง
เมื่อเมื่อแล้ว
เมื่อโอ้ไปไปโอ้
เรา
ไปเฝ้าอย่าเฝ้า โอ้ยเอิญมาทันแล้ว เอาละพี่น้องครับอันฝากพี่ฝากน้องเด้อฝากแค่ฝากไลค์ฝากติดตาม กด ซับตะไคร้
เอามาอย่าง
ซับสไครเออแม่นซับตะไคร้นะครับอ่าฝากแค่ฝากเชียร์นะครับสนับสนุนเพจของเฮาน้ำนะครับทีมงานขวัญใจงัวแม่สาว
อ๋อ พี่น้องอยากเฮ็ดคอนเทนต์ใดหรืออยากให้ทำกิจกรรมอันใด
คืดยากอีหลีเด้
บ่บ่แน่อาชีพหนาจะเข้าไปทำบุญกัน
อยากให้พี่น้องคืดให้พร้อม
ครับผม
อืมสถานที่ตรงไหนแบบไหนแนะนำมาได้
ครับครับ
นะครับทีมทีมงานของเฮาพร้อมที่จะไป นะครับพี่น้องเอาละ
คอมเมนต์เข้ามาได้ในเพจขวัญใจงัวแม่สาว
อืม ได้นะครับหรือใต้คลิปนี้ก็ได้
ครับผม
นะครับมีทุกช่องให้เราให้พี่น้องได้ติดตามทั้งพี่น้องทั้งไทยทั้งต่างประเทศ
ครับ
หลายๆหม่องหลายๆบอลนะครับสำหรับมื้อนี้ดิวสุทธินันท์
หนึ่งพระล้านชัย
กับ หนึ่งพลาญชัยนะครับกับทีมงานขวัญใจงัวแม่สาว ขอลาพี่ลาน้องเราเด้อครับตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะครับนี่นะสิกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งบ๊ายบาย
สวบบัดนี้